จะมาแยกสามกระถางนี้ก่อนเพราะว่าอะไรใบเขาจะชนฝาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใบชนฝาเนี่ยมันมันไม่ดีเนาะก็แยกใส่แก้วดีกว่านะครับ อบไว้แล้วก็ปิดฝานะครับ อบไว้แล้วก็ปิดฝาเลยนะนี่ เสร็จแล้วทั้งสาม ส่วนเจ้าสองกระถางนี้ก็จะอบไว้ก่อนนะครับไม่ได้ เอาออกมาเนาะ ก็อบไว้ในนี้แหละนะครับไม่ต้องเปลืองแก้วนะครับจนกว่าเขาจะแทงยอดออกมาเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาสองอาทิตย์นะครับ ไข่สองใบนี้นะครับเป็นไข่ที่ผมไม่ได้เอามาอบในแก้วนะครับผมเอาไปอบแค่สาม อ่าผมเอาไปอบในแก้วแค่สามใบนะครับ ก็เรามาดูวิวัฒนาการแต่ละใบกันนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Cheaw Setthawut นะครับ ก็วันนี้นะครับก็อยู่กับไข่ของบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับที่เราได้ทำการเพาะไว้ทั้งหมดห้ากระถางนะครับ ทั้งห้ากระถางนี้นะครับผมก็เพาะไว้แล้วก็ ลงไว้ในคลิปนั้นนะครับ มีอยู่หนึ่งคลิปนะครับที่ลงไปแล้วเนาะก็คือแยกจากไข่ที่ได้ทำการแช่น้ำนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะแล้วมันก็งอกนะครับแล้วก็เอามาเพาะแยกเป็นกระถางนะครับโดยการใส่ดินนี่เลยนะครับ ก็ ส่วนใบที่ใหญ่ก็จะโตไวนิดนึงนะครับใบที่เล็กก็อาจจะโตช้านะครับหรืออาจจะไม่โตก็ต้องมารอลุ้นกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับผมจะมาแยกสามกระถางนี้ก่อนเพราะว่าอะไรใบเขาจะชนฝาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใบชนฝาเนี่ยมันมันไม่ดีเนาะก็แยกใส่แก้วดีกว่านะครับ ก็อันที่ผมจะอบแยกนะครับก็จะเป็นแก้วแบบนี้เลยนะครับอ่าง่ายๆนะครับไม่ยากนะ เป็นแก้วแล้วก็จะมีนี่ที่เหมือนที่คลุมผมนะครับ ที่คลุมผมเวลา อะไรวะสระผมอะ เอาเวลาอาบน้ำแล้วไม่ให้ผมเปียกน้ำอะเนี่ยเลยที่คลุมผมนะครับ พอมีที่คลุมผมปุ๊บก็มีฝาปิดนะครับฝาปิดเราจะมีรูหรือไม่มีรูก็ได้แล้วแต่เนี่ยเพราะเรามี ที่คลุมแล้วเห็นไหมเราก็ปิดอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแยกอบกันนะครับ ก็วิธีของผมมันก็จะเน้นง่ายๆนะครับไม่ยากนะ อ่าเริ่มจากกระถางแรกกันเลยนะครับ ส่วนทั้งนี้จะด่างหรือไม่ด่างเนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นกันตอนโตอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าจะด่างไหมนะครับ เราก็ครอบไปนะครับอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ปิดฝานะครับมันก็จะแน่นแหละเห็นไหม อากาศก็จะเข้าไม่ถึงแล้วหนึ่งกระถางเสร็จไปนะครับ ต่อไปกระถางที่สองเนาะแก้วผมมันอาจจะเก่าหน่อยนะครับเพราะว่า อืม ผมเอามาใช้ใหม่นะครับเพราะว่ามันก็เคยใช้อยู่แล้วแหละพวกแก้วพวกนี้นะครับ ก็เวลาอบเสร็จก็เก็บแก้วไว้นะครับเพราะว่าพลาสติกเนี่ยมันอยู่ได้นานเนาะ ก็พยายามไม่ต้องเปลี่ยนใหม่บ่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมมีรูก็ได้นะครับ เออไม่เป็นอะไรมากมายนะครับ สองกระถาง แล้วนะครับด้วยความรวดเร็วนะ ต่อไปอันนี้ กระถางสุดท้ายนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะ ใส่ไปปุ๊บ ใส่ไปเลย อืม อบไว้นะครับนี่ อบไว้แล้วก็ปิดฝานะครับ อบไว้แล้วก็ปิดฝาเลยนะนี่ เสร็จแล้วทั้งสาม ส่วนเจ้าสองกระถางนี้ก็จะอบไว้ก่อนนะครับไม่ได้ เอาออกมาเนาะ ก็อบไว้ในนี้แหละนะครับไม่ต้องเปลืองแก้วนะครับจนกว่าเขาจะแทงยอดออกมาเนาะ ถามว่า เวลาที่เราแยกอบใส่แก้วเนี่ยเราจะเอาออกตอนไหนนะครับ ออกตอนไหนก็บอกไม่ได้นะครับก็คือต้องเน้นตามความเหมาะสมนะครับ ก็สำหรับต้นนี้นะครับเนี่ยต้นนี้เป็นไข่ใบแรกนะครับที่ได้ทำการเพาะนะครับก็ด่างสวยดีนะครับผมเอาออกตอนมีใบเดียวนะครับตอนที่กำลังแทงใบสองเนี่ยมันมันจะชนแก้วมันกำลังจะชนแก้ว มันจะชนฝาแก้วเนี่ยก็เอาออกเลยนะครับ เอาออกมาเพาะไว้ข้างนอกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นเนาะ อันนี้มันก็เป็นไม้ไข่ก็จะโตช้านิดนึงนะครับก็ ปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับนานๆครั้งเนาะ ก็ดินแห้งปุ๊บก็ค่อยรดนะครับ โอเค สำหรับคลิปแยกก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าเจริญเติบโตอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้รับชมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราชมคลิปถัดไปกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาสองอาทิตย์นะครับ ไข่สองใบนี้นะครับเป็นไข่ที่ผมไม่ได้เอามาอบในแก้วนะครับผมเอาไปอบแค่สาม อ่าผมเอาไปอบในแก้วแค่สามใบนะครับ ก็เรามาดูวิวัฒนาการแต่ละใบกันนะครับ ก็ผ่านมาสองอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ว่าจะทำคลิปลงสักทีไม่ได้ทำเลยนะครับนี่ ก็เลยทำคลิปต่อจากคลิปแรกไปเลยนะครับจะได้เห็นวิวัฒนาการไปในคลิปเดียวเนาะนี่ เห็นไหมครับสูตรดินสูตรดินเดิมแต่แค่ใส่แค่เพอร์ไลท์โรยหน้าไปนะครับ อ่า ใบแรกละใบใบที่สอง นี่เลยนะครับ เนี่ยเอาออกได้แล้วนะครับ เนี่ยถ้าใบอย่างเงี้ย เอาออกได้แล้วนะครับแข็งแรงแล้วออกไว้ข้างนอกเลยเดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางกันนะครับ เปลี่ยนกระถางให้ไซส์ใหญ่กว่าเดิมกัน นี่เลยนะครับ อ่าก็ห้าใบวันนั้นจำได้ไหมครับแล้วก็ อีกหนึ่งต้นนี้อ่าจำได้ไหมเนี่ยออกใบใหม่มาก็มีติดด่างมาบ้างนะครับ โอเค เรามาเริ่มเปลี่ยนกระถางกันครับ สูตรดินนะครับ ใช้อย่างละสองส่วนนะครับยกเว้นเปลือกไข่เปลือกไข่ผมใช้ส่วนเดียวนะครับ เปลือกไข่ใช้ส่วนเดียวเนาะก็จะมีเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์ peat moss แกบนะครับ แกบหมัก แกบหมักมูล มูลไก่อะ เออ หินภูเขาไฟนะครับ ดินหน้าดินหมักใบก้ามปูนะครับ ก็ ทั้งสามส่วนนี้เนาะ อ่า ไม่ใช่ ทั้งหมดเนี้ยใช้อย่างละหนึ่งส่วน เอ้ย ใช้อย่างละสองส่วนนะครับ มีแค่เปลือกไข่ นะ มีแค่เปลือกไข่ที่ใช้ส่วนเดียวนี่ สตาร์เกิลจีนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ว่าใช้นะครับ อืม ทำให้ดินเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาย้ายกระถางกันเลยวันนี้ ตามจริงอะถ้าไม่มีเพอร์ไลท์ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เพอร์ไลท์อย่าง อย่างนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เพอร์ไลท์เนี่ย อีตัวนี้ไม่ได้ใช้เพอร์ไลท์เลยเห็นไหมครับ เป็นแกบ แกบหมักมูลไก่กับ peat moss แล้วก็ ขุยมะพร้าว มันก็โตนะครับ แต่แค่คุมเรื่องน้ำไม่ดีแค่นั้นเอง แต่ท่านี้มันก็จะโป่งๆหน่อยนะครับ อ่ากระถางตัวนี้ก็เล็กมากนะครับ ไม่ได้มีใหญ่มาก ก็ใช้ไซส์นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาออกก็ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ต้นไม้เรายังเล็กอยู่นะครับ นี่ เห็นรากไหมครับ อ่ารากแบบนี้หายห่วงเลยนะครับ หายห่วงสบายใจได้ นี่ราก เห็นไหม เห็นรากไหม สบายใจได้เลยนะครับ รากแบบนี้นะ อ่า ดินที่ใช้ครั้งแรกนะครับ ก็อยู่ในคลิปแรกแล้วนะครับ ก็จะเป็น อ่า พีทมอส ขุยมะพร้าว แล้วก็แกบ นั่นแหละครับ เออ ก็ไปทำตามกันได้นะครับ โอ้ เยอะไปว่ะ ตามจริงใส่ ก็ไอ กระถางใหญ่ไปเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอีก อยู่ได้สักแป๊บเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย อืม ก็ใส่ไปนะครับ เนี่ยเสร็จแล้ว จริงๆดินไม่ได้ใช้เยอะอะไรเลยเนี่ย นะ ดินไม่ได้ใช้เยอะเลย อ่ะเสร็จแล้วหนึ่งกระถางนะครับ ไวไหม กระถางที่สองนะครับ กระถางที่สองก็ทำเหมือนกันนี่เห็นไหมรากสวยงามนะ อ่ารากแข็งแรงแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับ อืม ก็ทำไว้แบบนี้ แล้วก็จะมีพวกปุ๋ยไอ้นั้นด้วยนะออสโมโคสนะสิบห้า สิบห้า สิบห้า ใส่ไปด้วยนะ ปุ๋ยละลายช้านะครับ แล้วก็อีก อีกไม่นานผมก็คงต้องเปลี่ยนกระถางนะ แต่ว่าจะไม่ได้ ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนของผมเองนะ อ่า นี่ เสร็จแล้ว ใบที่สอง ใบที่สองผ่านไป ต่อไป ใบที่สาม ตามจริงเนี่ยใส่กระถางไซส์นี้เลยก็ได้นะเนี่ย ปล่อยให้โตยาวๆเลย แต่ว่ากระถางมันหมดนะครับ เดี๋ยวรอกระถางมาใหม่ อาจจะทำคลิปให้ดูหรือไม่ทำนี่เดี๋ยวดู ดูช่วงโอกาสอีกทีนะครับ อืม ออกละ นี่เห็นไหมราก รากแบบนี้แข็งแรงมากนะครับ นี่ เห็นไหม เออ อืม แล้วก็ใส่ดินไปนะครับ ดินที่เหลือเดี๋ยวเอาไปเพาะ อย่างอื่นก็ได้นะ เก็บไว้ใช้ครั้งที่สองก็ได้นะครับ ตอนที่จะเปลี่ยนกระถางก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ นี่เลย เสร็จแล้วกระถางที่สามนะครับ โจโจะ กระถางที่สี่นี่ ตามจริงแล้วไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะเอียนเนี่ย แต่ว่าไหนๆก็เปลี่ยนแล้วเนาะ ออกไหมท่านผู้ชมว่า ออกนะครับ อ่า อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นรากออกมาข้างนอกนะ เพราะว่าเขายังโตไม่ค่อยได้ที่หรอกครับ ตัดดินรอบข้างออกนะครับ เพราะอะไร เพราะจะได้กลบดินลงไปได้นะครับ เห็นไหม ดินก็อัดแน่น จะมีพวกขุยมะพร้าวอะไรเงี้ยนี่ราก ใส่ไปนะครับ เปลือกไข่ที่ใส่ไปเนี่ยเพราะว่าเพิ่มแคลเซียมนะครับ อืม นี่เห็นไหม ได้ละ เสร็จแล้วอีกหนึ่งกระถาง แจ๋ว นะครับ ต่อไปกระถางสุดท้าย กระถางนี้ เห็นไหม ตามจริงแล้วไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นั่นแหละ อีกระถางเล็กนะปล่อยให้มันโตก่อนก็ได้ แต่ว่า ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จัดการเลย จัดการไปเลยนะ ดินบางส่วนออกมั่งนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้กบดินได้สูงๆหน่อย เอาดินเก่าผสมไปด้วยแล้วก็โรยเลยเห็นไหม เดี๋ยวนี้เราก็รอโตอย่างเดียวครับ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทั้งหมด ห้ากระถางด้วยกันนะครับ นี่ สวยงาม ก็ไม่อบแล้วนะ เอาออกเลย เดี๋ยวไปเตรียมน้ำ บี หนึ่ง กันครับ โอเคครับ ก็น้ำ บี หนึ่ง นะครับ ผมก็จะใช้เป็นประจำนะ ใช้ก็แค่นี้พอนะครับ ครึ่งฝานะ อืม ครึ่งฝา เตรียมแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรมาก นี่เลย กรอกอย่างนี้เลย แล้วก็ถ้าเหลือเราก็เก็บไว้รดต้นไม้ต้นโตๆได้นะครับนี่ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาลดกันนะครับ ความจริงก็ ลดไปแล้ว นิดนึงแหละครับ ก่อนทำคลิปนะ แต่วันนี้ลดซ้ำไปอีกหน่อยนะครับ ให้ดินอยู่ตัวด้วย ได้เวลาเราลด น้ำใส่ไข่เราก็ลดแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องไปลดเยอะนะ ใส่ไป เท่านี้พอละ ต่อไป โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทั้งหมดห้ากระถาง เราก็จะปล่อยไว้แบบนี้เลยนะ นี่ ห้ากระถางนะครับ แล้วก็ นี่หนึ่งกระถางใส่ได้เปล่า ใส่ได้เปล่าวะ ใส่ไม่ได้ก็ไม่ใส่นะครับ ไป ยกไปที่กัน เนี่ยบุญรอดผมไม่โตสักทีนะครับ มันเน่าหลายรอบมาก เราจะตั้งไว้ตรงนี้เลย สักครู่สักครู่ เสร็จแล้วนี่เห็นไหมห้ากระถาง ส่วนนี้เป็นต้นที่ผมแยกหน่อมานะครับ อ่า ชำโดยไม่ต้องอบนะครับ ลองดูมันก็เป็นนะครับ แต่แค่ว่า มันดูรากให้ดีๆเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีคลิปวิดีโอนะครับ การเพาะไข่บอนหูช้าง นะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ อ่าก็เหมือนทำให้ดูแหละครับว่าเวลาเราเพาะไปเนี่ยเราควรที่จะแยกตอนไหนอะไรอย่างไรนะครับ งอกมาแล้วประมาณเท่าไหร่เอาใส่ดิน อ่าเอาใส่ดินนะครับอบแล้วใส่แก้วไว้เนี่ยประมาณเท่าไหร่ถึงเอาออกก็ออกได้เลยนะครับตามจริงอันนี้เอาไปอบก่อนก็ได้นะ แต่ไม่อบแล้วนะครับ ตามจริงอันนี้เอาอบ ควรเอาอบก่อน ให้สักเท่านี้ก่อนค่อยเอาออกเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ